รอดูว่าพี่อดัมจะเข้าน้ำไหม จะลงไหมน้ำอ่ะ ซื้อสระว่ายน้ำใหม่ค่ะ ซื้อสระว่ายน้ำใหม่นะคะให้เด็กๆนะคะอดัมดื่มน้ำนะคะเอฟาเขา เอฟาลงไปหลายรอบแล้วนะคะแต่แม่เพิ่งถือกล้องนะคะ ดูนะคะ ความชอบน้ำของนางนะคะ แล้วก็ชอบน้ำวนมากเลยค่ะ นางชอบน้ำวนมากเลยที่เป็นคลอง แล้วมันก็จะสกปรกเร็วมากเพราะว่าตรงนี้มันเป็นดิน หาที่ไม่ได้แล้ว ตรงนี้ร่มที่สุดในเวลาบ่าย เหมือนจะเป็นสไลเดอร์ เล่นน้ำเสร็จนางก็ขึ้นไปตรงนั้นนะคะแล้วก็กระโดดลงเมื่อกี้จับภาพไม่ทัน เพราะว่าคุณพ่อมาชวนคุยนะคะ โอ้ยหรรษาแล้วค่ะทีนี้ ดูนะคะ ดูความเป็นนางนะคะ นี่นะคะ ความเป็นเด็กหญิงเอวา โอ้โหชอบมากเลยโอ้ Schon aufpassen mein Schatz schon aufpassen วิ่งนะคะ นู่นนะคะ House สิ่งที่กลัวนะคะเขานางขุดหลุมเองนะคะขุดหลุมเองเยอะมาก สิ่งที่กลัวก็คือตกหลุมเนี่ยค่ะ กลัวจะ เป็นอะไรเพราะหลุมเนี่ย คอมอะไรนะอุนตา พี่อดัมไม่ต้องเลย เอ้ย โอ้ย หยอกกันนะคะเด็กๆ เป็นที่พอใจ ตอนที่อยู่ข้างบนก็นั่นแล้วนะคะ ก็เล่นกันหนักแล้วนะคะ ว้าแม่ ลงไปเลยลูกเล่นลงน้ำเลยไอเอฟา พี่อดัมไม่เข้าหรอก พี่อดัมกลัวน้ำ นะคอม ต่างฝ่ายต่างจ้อง ต่างฝ่ายต่างจ้องนะคะ นานหยอกกัน คอมชัด ต้องเอาดินมาถมแล้วค่ะ จะต้องตัดเสียงนะคะเมื่อกี้ หยอกกันมีเสียงดังนะคะแม่จะต้องตัด เนี่ยกลัวพี่จะมาหยอกนี่ เอฟานายเฮ้ นายไม่ชัดนายนายนาย Komm hier rein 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 อ้ว <laughs> ได้น้ำนะคะได้น้ำนะคะโอ้ชนแม่นะคะเด็กหญิง ชนเอาผัสเฮ้ คินเดอ นะคะโอเค ลงน้ำอีกแล้วค่ะชอบมาก เปื้อนแล้วนะคะน้ำเปื้อนแล้วนะคะพี่น้อง อุ๊บสิ ว้ายกระโดดสูงมากเลยนะคะเด็กหญิง มันลื่นนะลูก มันลื่นนะคะ โอเค น่าจะพอแล้วไหมน้ำ นู่นนะแต่พ่อบอกว่าเอาให้มันเต็ม รอดูว่าพี่อดัมจะเข้าน้ำไหม จะลงไหมน้ำอ่ะ ว้า ความรู้สึกว่ามีปลาตัวใหญ่นะคะอยู่ข้างในน้ำ เปื้อนแล้ว ว้าย <laughs> ลื่นลูกข่อย โอ้ย ว้า <laughs> ชอบมากเลย โอ้ยลูกฉัน นั่นชอบ ชอบลื่นค่ะลื่นอยู่บนบ้านก็ลื่นนะคะ ร่าเริงมากเลย โอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านค่ะ สวัสดี